สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden วันนี้พาเพื่อนมา อยู่ สวน ป่าบอน ไม่ใช่นะคะ เป็นต้นทูน ต้นทูนเพื่อน ต้นทูน ทูนหรือ เอ่อบอนออดิบเนาะ หรือว่าตูน หรือว่าโชน อันนี้แล้วแต่ทางแต่ละภาค ของ แต่ละท้องถิ่นที่จะเรียกเนาะ ซึ่งก็ไม่ได้มีแต่ในประเทศไทยนะ ยังมีการเจริญเติบโตของทูนเนี่ย ที่ใช้ทานเป็นอาหารนะ ทั้งในเกาะหมู่เกาะบาหลี อินโดนีเซีย มาเล สิงคโปร์ นะ ประเทศจีน ก็ยังรู้จักนะคะ แต่ว่าเขาก็มีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนกันกับประเทศไทย แต่ว่า วันนี้ไม่ไม่ได้มาพูดถึง ไม่ได้มาพูดถึงสรรพคุณของทูนนะ แต่ว่าเป็นเป็น เป็นต้นไม้ที่ เราปลูกไว้สามารถที่เราจะเอาไว้ปรุงเป็นอาหารเอาไว้ทาน หรือ เราจะปลูกไว้เพื่อความร่มรื่นใน ในบ้านนะ ในบ้านหรือ หรือว่าอยู่ในในไร่สวนนะคะ ซึ่ง อันเนี้ยมันเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายคลายร้อนนะ พี่สิริก็เลยเอามา ให้เพื่อนได้รับชมนะ เพราะว่า คือถ้าคนที่รักธรรมชาตินะคะ รักธรรมชาติแล้วรู้ว่าธรรมชาติจะผ่อนคลายอย่างไรนะ ธรรมชาติจะบำบัด กล่อมจิตใจของคุณได้อย่างไร คุณก็จะมองภาพนี้ด้วยความรู้สึกสบายนะคะ สบายมากๆนะคะ พี่สิริเองนั่งมองยังสบายเลยนะคะ ที่สบายเพราะว่ามีความรู้สึกว่าสีเขียวของเขาผ่อนคลายความร้อนนะจ๊ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็น ต้นทุนที่พี่สิริเนาะ พี่สิริไม่ได้ปลูกแต่ว่าคุณยาย คุณยายตอนนี้ได้กลับไปอยู่ที่บ้านบ้านสวนนะคะ ที่จังหวัดพิจิตร คุณยายก็ ขยาย ขยายนะคะ ซึ่งเริ่มต้นเนี่ย พี่ศรีรัตน์ที่ไป เอ่อ ไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะ พี่สาวของพี่สิริ ก็เอามาปลูกเนาะ เอามาปลูกแล้วก็มีต้นเล็กขึ้นมาทีละต้นสองต้น คุณยายก็จะแอบ จะแอบมาปลูกนะคะ จะแอบมาปลูกวันละวันละต้นสองต้น สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเรามีต้นออดิบเต็มบ้านเลยนะ มีต้นทุนเต็มบ้านแล้วก็ได้ตัด ตัด ตัดแล้วก็เผื่อเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เพื่อนบ้านที่เขาทานเป็นนะคะ ที่เขาทานเป็นก็มีบางคนที่ไม่รู้จักว่าว่ามันคืออะไร นะ มีเอ่อทานได้ด้วยเหรอ อะไรประมาณนี้เนาะยังมีอีกหลายๆหลายๆคนหลายๆคนแล้วก็ยังมีเด็กยุคใหม่อีกหลายๆเยอะแยะนะคะมากมายที่ยังไม่รู้จักออดิบแล้วก็ยังไม่รู้จักต้นทูนนะคะ แต่ พี่สิริเชื่อว่าเด็กที่อยู่พื้นเพต่างจังหวัดนะต้องรู้จักต้นทูนนะคะต้องกินต้องกินเป็นนะต้องกินเป็นแต่เด็กในเมืองอาจจะน้อยมากอาจจะร้อยละสิบนะที่รู้จักหรืออาจจะร้อยละห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ คราวนี้ ก็เป็นเป็นต้นไม้ที่เราสามารถที่จะปลูกไว้ ปรุงอาหารปรุงอาหารก็ได้นะคะแล้วก็ ใช้เป็นไม้ประดับซึ่งเอาไว้ผ่อนคลายในมุมผ่อนคลายนะในมุมผ่อนคลายซึ่งมันก็มันก็สวยงามนะคะ นะปลูกไว้เราก็ อันนี้อ่ะพี่สิริมีความรู้สึกว่าดีกว่าดีกว่าปลูกปลูกบอน ปลูกบอนอีกนะเพราะว่า มันสุดแสนจะดูแลง่ายมากนะคะมันสุดแสนไม่รู้ว่าจะอธิบายคำว่าง่ายที่จะดูแลเขาอย่างไรนะคะแล้วก็ แล้วมันก็ทานอร่อยด้วยเพื่อนๆนะแล้วโดยเฉพาะเพื่อนเพื่อนที่เป็นชาวอีสานนะคะ อีสานช่องกินแซ่บทุกช่อง เห็นแล้วตอนนี้คงอยากกินส้มตำแล้วใช่ไหมนะเออเพราะฉะนั้น ถ้ามีถ้ามีพื้นที่ก็ปลูกเลยเพราะว่าถ้าเราปลูกแบบอินทรีย์นะมันโคตรจะกรอบเพื่อนๆหักนี่หักเนี่ยมันกรอบแล้วไปกินกับส้มตำโอ้โหแซ่บเวอร์มากแซ่บแซ่บหลายอ่ะแซ่บหลายนะจริงๆนะและนี่ก็ งามนะก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนดูความงามความงามที่เอ่อสดชื่นเนาะ ดู ที่เห็นอยู่อยู่ตรงนู้นนะคะก็คือใบย่านางของพี่สิรินะเนี่ย จากที่พี่สิริได้ทิ้งไปเนาะแล้วก็กลับมาดูแลช่วงระยะเวลาประมาณสองเดือนใบย่านางของพี่สิริงามมากเห็นไหมคะ ดูสิ งามมากนะคะงามงามจริงๆ งามจริงๆเลยนะต้นไม้และธรรมชาตินะเขาก็มีชีวิตนะเพื่อนเขามีชีวิตเหมือนกันกับเรานะคะถ้าเราดูแลเขาเนาะเราดูแลเขานะให้น้ำให้อาหาร นะคะแล้วก็ เอ่อได้ได้มาดูแลเขาได้ เหมือนกับเรามามีความสื่อสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับเขาเขาก็จะเจริญเติบโตด้วยด้วยสวยงามแบบนี้นะเพื่อนซึ่งเวลาหนึ่งที่พี่สิริได้กลับมาเนาะไปอยู่ที่บ้านสวนแล้วกลับมา ต้นบอนเหล่านี้นะเพื่อนมันมีความรู้สึกว่า มันกำลังจะตายนะเพื่อนมันกำลังจะตาย เพราะว่า เอ่อ เขามีน้ำแต่ว่าเขาไม่มีเขาไม่มีเขาไม่ได้กินเขาได้กินแค่น้ำไงเพื่อนเขาก็จะมีชีวิตอยู่ได้เพราะว่าเขาได้กินแค่น้ำแต่ว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทานอะไรเลยเหมือนเราเหมือนเราเนี่ยเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องมีข้าวมีปัจจัยสี่ใช่ไหมคะ ต้นไม้พืชพันธุ์แล้วก็สรรพสิ่งสัตว์ทั้งหลายก็ต้องมีปัจจัยสี่เพื่อการหล่อเลี้ยงดูในการดำเนินชีวิตและดำรงชีวิตเหมือนกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันเพื่อนๆนะ คราวนี้สิ่งเหล่านี้พี่สิริก็นำมาแชร์นะคะแต่ว่า ไม่ได้มาแชร์แค่ต้นทูนหรือออลิฟเนาะ นี่ พี่สิริพาเพื่อนไปดูดิน ดินที่พี่สิริเลี้ยงดูพืชพันธุ์ต้นไม้นะคะ ดินเป็นดินที่พี่สิริหมักหมักจาก ใบไม้นะคะใบไม้แล้วก็วัชพืชที่ที่พี่สิริได้กลับมา สองเดือนเนาะแล้วกลับมาเก็บวัชพืชใบไม้แล้วก็หมักนะคะหมักลงไปนะก็ปรากฏว่า เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดู นี่คือดิน อันนี้ พี่สิริแบ่งออกไปแล้วนะเอาไปปลูกไปปลูกผักสลัดแล้วนะ ผักสลัดคอสนะคะ นะก็เอาไปปลูกแล้วนะจ๊ะแต่อันนี้คือการย่อยสลายที่ยังย่อยไม่หมดนะมีหอยด้วยนะ เนี่ย เนี่ยเปลือกหอยเหล่านี้นะเขาเป็น อินทรีย์ เป็นธาตุอินทรีย์วัตถุ เนี่ย เปลือกหอยเหล่านี้จะใช้ระยะเวลานานกว่าจะย่อยสลายและเอนไซม์กลายเป็น ธาตุอินทรีย์ นะหรือ เอ่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่จะไปช่วยบำรุงต้นพืชพันธุ์ต้นไม้นะคะเพราะว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าซากซากสัตว์เนาะซากสัตว์ ซากสัตว์ก็ เราจะเห็นพวกฟอสซิลนะเขาเรียกว่าฟอสซิล นะจะมีการย่อยสลายเอนไซม์ช้าแต่ว่าในฟอสซิลก็จะเป็นพวกแร่ธาตุของ ปุ๋ยฟอสฟอรัสนะคะที่ได้จากกระดูก กระดูกมวลสัตว์นะคะหรือจะเป็น จาก ต้นไม้นะคะจะเป็นต้นไม้ที่ทับถมกันนานๆนะคะ พวกนี้เป็นฟอสซิลหรือแร่ธาตุฟอสฟอรัสที่จะช่วยบำรุงดินนะคะช่วยบำรุงดินให้ดินร่วนซุย แล้วก็จากนั้นเขาจะย่อยสลายเอนไซม์ นะกลายเป็น สารอินทรีย์นะคะกลายเป็นสารอินทรีย์ที่ไปบำรุงให้กับต้นพืชพันธุ์และก็ต้นไม้ของเรานะคะคราวนี้ วันนี้นะคะพี่สิริไม่ได้ มา แค่ จะแนะนำให้รู้จักดินนะเดี๋ยวพี่สิริพาเพื่อนไปทำดินเตรียมปลูกนะคะ อ่ะ อันนี้คือดิน คือดินที่เป็นดินหมักใบไม้ ที่พี่สิริเอา ใบไม้ไปหมักไว้นะคะ เนี่ยพี่สิริจะเอามาร่อน นะ เอามาร่อนให้ เนื้อดินละเอียดแบบนี้นะคะ เนี่ย ละเอียดแบบนี้ ส่วนนี้เป็นก้อนๆอยู่ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ต้นไม้ ต้นไม้ที่ใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าเป็น ต้นกล้า เป็น เป็นต้นกล้าพวกพืชสลัดที่เราต้องใช้ เอ่อ ดินที่ละเอียดนะคะ เพราะว่าเขาจะมี มีรากฝอย มีรากฝอยในการเจริญเติบโต เขาไม่มี เขาไม่มีรากแก้วนะ ที่เป็นผักสลัด หรือว่า ครอส อะไรพวกนี้ ก็ เราก็ใช้ดินที่ละเอียด นะคะ ใช้ดินละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วพี่สิริก็จะนำมาใช้ นำมาใช้ แต่ว่าก่อนใช้พี่สิริจะเอามา มาทำการร่อนเนาะ มาทำการร่อนแบบนี้นะคะ ร่อนให้ละเอียดนะคะ ร่อนให้ละเอียดแล้วพี่สิริถึงจะเอาไปปลูกนะ เอาไปปลูก ผัก นี่คือดินที่มีความพร้อมแล้วนะเพื่อนๆ ละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็พี่สิริก็จะนำไปปลูกนะ ไปปลูกใน ทำกระบะเพาะ ต้นกล้านะคะ เพาะต้นกล้าผักสลัด กรีนคอส ผักกาด ขาวหยกนะคะ ผักกาด ผักกาดขาวหยกนะ แล้วก็ผักชี ซึ่งพี่สิริก็ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่พี่สิริ ทำการร่อนนะ ร่อนดิน นะ แล้วก็เสร็จแล้วพี่สิริก็จะไป ปลูก แต่ ขั้นตอนในการปลูกพี่สิริได้ ได้ทำ ได้ทำคลิปลงไปไปแล้วนะ ที่เป็นคลิป การวิธีการปลูกผักสลัด อันนี้คือขั้นตอนการปรุงดินของพี่สิริ ซึ่งพี่สิริไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนดูนะ พี่สิริไปทำในในตอนที่เอ่อทำทำแล้วปรุงดินแล้ว แล้วก็ไปถ่ายวิธีการปลูกวิธีการเพาะให้เพื่อนๆดูเลยนะ ว่าพี่สิริใช้ดิน จากปุ๋ยหมักใบไม้เพื่อทำการเพาะเจริญต้นกล้า ด้วย ดินปุ๋ยใบไม้นะ แล้วก็เติบโตดีนะคะ เติบโตดี ซึ่งอันนี้ก็คือขั้นตอนการเตรียมและปรุงดินของพี่สินะคะ ก็ ใครที่ได้ติดตามคลิปของช่องพี่ Sirirat Organic Garden เนี่ย คือจะรู้แหละว่า วิธีการปลูกวิธีการทำดินของพี่สิริเนาะ บางคนคือพี่สิริไม่ได้เรียงเป็น อี พี ใช่ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างอย่างขั้นตอนการปรุงดินนะเวลาเนี่ยคือพี่สิริก็ต้อง ไปทำการเพาะเมล็ดกล้าเมล็ดพันธุ์ หรืออาจจะต้องเอาต้นกล้ามาลงเนาะแต่คราวนี้เนี่ยคือวิธีการขั้นตอนนี้พี่สิริไม่ได้ทำแล้วก็ไปถ่ายทำวิธีการปลูกผักสลัดเพาะ ผักสลัดที่เติบโตแล้วเนี่ยคือดินที่พร้อมแล้วเราไม่ต้องใช้พีซมอสเลย นะดินดินตัวนี้แหละคือดินที่พี่สิริเอาไป ปลูกเพาะต้นกล้าที่เติบโตงอกได้ไวมากนะคะเพื่อน เนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่สิริจะพาเพื่อนไปดูต้นกล้าที่พี่สิริเพาะเอาไว้นะ แล้วก็โตไวด้วยภายในเจ็ดวันนะภายในเจ็ดวันนะจริงๆแล้วอ่ะเมล็ดพันธุ์งอกตั้งแต่วันที่ ลงเพาะไปได้แค่วันแรก นะพอข้ามคืนก็งอกเลยนะจากดินเนี่ยนะ อันนี้พี่สิริมาถ่ายตอนช่วงเย็นเนาะมันมืดแล้วก็เนี่ยคือต้นกล้า ต้นกล้าที่ เอ่องอกแล้วนะ งอกแล้วแล้วเนี่ยก็ห้าวันนะห้าวันเท่านั้นนะคะ ห้าวัน ก็งอก อันนี้เป็น เอ่อ เซลเลอรี่นะงอกแล้วนะคะเขาบอกว่า เอ่อในซองที่เขียนมาบอกว่าจะงอกยากนะจะงอกยากนี่ผักชี ผักชีก็งอกแล้วเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะห้าวันนะคะห้าวัน นะก็เรียกว่าผักปราบเซียนนะผักชีเราก็จะมาลุ้นกันว่าพี่สิริ จะ ปลูกในกระถางได้กินไหมนะผักชี เพราะว่าพี่สิริไป เอาไปปลูกเนาะ ของแบรนด์สอนแดงนี่แหละไปปลูกที่บ้านที่พิจิตรก็งามมากนะขึ้นช่ายก็งามนะคะขึ้นช่ายก็งาม ก็ต้องมาลุ้นกันเลยนี่เป็น Green Cross นะ Green Cross นะ Green Cross ต้นก็สวยงามแข็งแรงมากนะคะ เนี่ย ก็คือต้อง ต้องย้ายต้นกล้านะเพราะว่าไม่งั้นเขาก็พื้นที่ไม่พอที่เขาจะโต อันนี้เป็น celery นะพอก็เป็น พืชไม้ เมืองเหนืออันนี้เมล็ดพันธุ์มาจากเมืองเหนือ นี่ก็มาจากเมืองเหนือเหมือนกัน ดอยอินทนนท์ ข้างข้าง นี่คืออีก ต้นกล้าของคะน้านะคะต้นกล้าของคะน้าคะน้าฮ่องกง นี่นะคะก็เติบโตดีนี่คือการเพาะต้นกล้าจากปุ๋ยใบไม้นะคะเพื่อน นะคะนี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะท่านเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วชอบช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่สิริด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะเพื่อน